มีนักแสดงวัยรุ่นนะคะ คุณแพรวานิชาพัฒน์นักร้องเพลงดังรักติดไซเรนค่ะ ก็ออกมาประกาศใน Instagram ส่วนตัวนะคะ บอกว่าเธอเนี่ยติดเชื้อโควิด-19 แล้วก็เจ้าตัวมีการโพสต์ผลตรวจนะคะ พร้อมกับข้อความ บอกว่าทุกคนคะเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 15 มีนา แพรรู้สึกปวดหัวรู้สึกว่าตัวอุ่นๆ วัดไข้ออกมาได้ 36.5 องศา วันนั้นก็เลยตัดสินใจกินยาแก้ปวดแล้วก็นอนพอตื่นมาตอนเช้าของวันที่ 16 มีนาแพรไม่ปวดหัวแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกตัวอุ่นๆ วัดไข้อีกทีได้ 37 องศา รู้สึกไม่สบายใจ กลัวว่าตัวเองจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโควิด-19 หรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลพญาไท 2 ทันที พอเช้าวันนี้นะคะ แพรได้รับสายตรงจากคุณหมอว่าผลการตรวจออกมาแล้ว ผลเป็น detectable หรือว่าตรวจพบไวรัสโคโรนา 2019 ที่โพรงจมูกกับคอของแพรค่ะ โดยที่ยังเป็นอาการขั้นแรก เชื้อยังไม่ลงไปปอด หายใจได้ตามปกติ กำลังรอผลการเอ็กซเรย์เพิ่มเติมอยู่ค่ะ หลังจากนี้แพรจะเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาล รอดูอาการครบ 14 วันค่ะแพรยังไม่ทราบดีว่าตัวเองได้รับเชื้อมาจากไหน อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะคะ เธอยังไม่รู้ว่าเธอเนี่ยติดมาจากไหน แล้วก็ติดมาจากใคร และไม่ได้มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศด้วย ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการหาที่มาของโรคอยู่ค่ะ แต่ที่แพรอยากจะแจ้งทุกคนให้รู้โดยเร็วที่สุด เพราะว่ากลัวการกระจายของเชื้อโรคกำลังจะทยอยติดต่อกับทุกคนที่แพรได้ใกล้ชิดหรือว่าได้ร่วมงานด้วยตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ให้ครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อจะแจ้งข่าว อยากให้ทุกคนเริ่มสังเกตอาการของตัวเอง กักตัวเอง 14 วันเพื่อเฝ้าระวังอาการต่อไป แล้วก็มีการออกมาแชร์นะคะ ว่าในช่วง 14 วันก่อนหน้านี้เธอไปที่ไหนยังไงมาบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็มีการออกมาโพสต์ใน Instagram ค่ะบอกว่า ไทม์ไลน์ของแพรทั้งหมดกำลังเรียบเรียงนะคะ ตอนนี้มีการแชร์ไทม์ไลน์ไปมั่วหมดเลย แพรจะมาโพสต์ไทม์ไลน์จริงๆให้ค่ะ พร้อมกับมีแคปชั่นนะคะว่าแพรจะรีบมาโพสต์ให้นะคะ รบกวนขออย่าเพิ่งแชร์อันที่ไม่ชัวร์นะคะ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจกันจำนวนมากเลยนะคะ